ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาทำความรู้จักคำว่าภูมิคุ้มกันค่ะภูมิคุ้มกันนี้ดียังไงแล้วมีภูมิคุ้มกันแบบไหนบ้างวันนี้จะมาคุยกับคุณหมอพรเทพนะคะนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถูกต้องไหมคะภูมิคุ้มกัน
ถูกต้องเลยครับภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานี้สร้างด้วยตัวเอง การป้องกันโรค มีสองวิธีวิธีหนึ่งคือ ปฏิบัติตัวป้องกันอย่าให้เชื้อเข้ามาหาตัว
ค่ะ
อีกทางหนึ่งเลยก็คือฉีดวัคซีน
อืม
คือฉีดวัคซีนกับอีกทางที่ว่าภูมิคุ้มกันอย่าให้เข้ามาตัวแล้วกินอาหารดีๆพฤติกรรมเรื่องที่เราจะกินอาหารดีๆทั้งหลายวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า
พฤติกรรมของเราเนี่ยแหละ
อาหารอะไรบ้างที่สร้างภูมิต้านทานให้เรา
ค่ะคุณหมอ
แล้วสร้างภูมิต้านทานแบบไหนภูมิต้านทานนั้นในร่างกายเรามีสองชนิด
อืม ยังไงบ้างคะ
ชนิดหนึ่งคืออยู่ในน้ำเหลืองน้ำเลือด
อ๋อ
น้ำเหลือง อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นประเภทเม็ดเลือดขาว
เหมือนเซลล์อย่างนี้ค่ะอืม
เซลล์เม็ดเลือดขาวนี่อยู่ในกระแสเลือดเราอยู่ตามร่างกายเราหมดเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้มาถึงน้ำเหลืองก่อน เซลล์น้ำเหลืองนี่ก็สร้างมาจากเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าพลาสมาเซลล์ มันจะสร้างก็ต่อเมื่อร่างกายเนี่ย มีศัตรูเข้ามา
ค่ะ
มันจะถูกกระตุ้นให้ตัวพลาสมาเซลล์สร้างภูมิต้านทานออกมา
มีเชื้อโรคอะไรต่างๆเข้ามาเนาะ
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อโรคพวกแบคทีเรีย
ค่ะ
แล้วน้ำเลือดเนี่ยน้ำเลือดที่มีภูมิต้านทานเนี่ยเวลาเจอแบบเดียวกันเนี่ยมันจะไปฆ่าเลย
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อแบคทีเรียแต่นี่เชื้อไวรัสก็มี แต่มันต้องทำงานเร็วแล้วต้องมีปริมาณมากถึงจะฆ่าได้เพราะว่า ไวรัสโควิดเนี่ยเข้าสู่ร่างกายปุ๊บมันจะพุบเข้าไปในเซลล์เลย
ค่ะ
ฆ่ามันไม่ได้ละถ้าฆ่า
มันรุนแรงมันโหดกว่า
มันก็เข้าไปในเซลล์แล้วก็ทำอะไรมันไม่ได้ละเพราะฉะนั้นมีทางเดียวคือ ต้องกำจัดมันตั้งแต่ก่อนเข้าเซลล์อันนี้ภูมิต้านทานเรื่องน้ำเหลืองนะ
ค่ะ อืม
อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าภูมิต้านทานชนิดเซลล์
ค่ะ
ชนิดเซลล์นี่ มีตั้งแต่เซลล์ไปกินเซลล์ด้วยกันไปจัดการกำจัดเชื้อโรคหรือตัวเขาเองเนี่ยไปกระตุ้นให้คนอื่นไปจัดการ
อืม
อันนี้ตัว T เซลล์นี่นะ T เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด
ค่ะ
T เซลล์เนี่ย คือกัปตันกำจัดโรคป้องกันโรคให้เรา
คือกัปตันกำจัดโรคป้องกันโรคให้เรา
เก่งใช่ไหมคะคุณหมออืม
เก่งเขาเวลาเขาเจอเชื้อโรคที่ พิงแปลกปลอมไม่ว่าเซลล์ไม่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะยิงปืนกลใส่เขาเรียกว่าอินเตอร์เฟอรอนยิงปึ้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 ง
อืม หนักแน่นตรงจุด
ให้พังพออาวุธหมดก็จะไปบอกให้ เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นมาจับกินจับกินจับกิน
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า ภูมิต้านทานชนิดเซลล์
อืม
ทีนี้ เวลาเราฉีดวัคซีนเนี่ย
นะคะคุณหมอ
มีวัคซีนอยู่2ชนิดนะฮะอันนี้เป็นขวด
ให้ดูตัวอย่างค่ะ
เล็กเนี่ย ซีโนแวค
อันนี้ซิโนแวคซิโนฟาร์มซิโนฟาร์มเป็นเชื้อตายค่ะใช่ค่ะ
ซีโนแวคซีโนฟาร์มเป็นโดสเดียวนะ อันนี้เป็น วัคซีนชนิดแอสตรา
แอสตรา
เชื้อซีโนแวค อันนี้ถ้าฉีดไปในร่างกายเรามันจะกระตุ้นเซลล์
นี่ค่ะ
ภูมิต้านทานเราชนิดน้ำเหลือง
นะคะคุณหมอ
อย่างเดียว
ถ้าเชื้อตาย
มี กระตุ้นเม็ดเลือดขาวน้อยมาก
อืม
เพราะว่าตัวเขาเองมันเชื้อตายเข้าไปร่างกายมันก็ไปกระตุ้น ตัวเม็ดเลือดขาวชนิดพลาสมาให้สร้างปฏิกิริยา
อื
จัดการตรงนี้
มค่ะ
สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาชนิดอยู่ในน้ำเหลือง
ชนิดน้ำเหลืองโอเค
แต่นี้ถ้าเป็นตัวนี้
ค่ะ
และตัวพวกไฟเซอร์
โมเดอร์นา
โมเดอร์นาหรือว่าแอสตรานี่พวกนี้
ที่เป็น ค่ะ
มันจะกระตุ้นทั้งสองระบบคือระบบน้ำเหลือง
กับเซลล์ด้วย
กับเซลล์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น เวลาเราฉีดพวกนี้ถึงมันมีปฏิกิริยาแพ้มากกว่าเซลล์ตาย
มีอาการมากกว่าอาการข้างเคียงมากกว่านิดหน่อย
มากกว่าเพราะว่ามันจะกระตุ้นหลายระบบ
ค่ะ
นั้นก็สรุปแล้วก็คือ ในร่างกายเราจะต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นเพื่อที่จะมีทั้งภูมิต้านทานชนิดเซลล์กับเม็ดเลือดขาวจึงจะสู้เชื้อโรคได้ทุกชนิด
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังได้เข้าใจง่ายๆว่าภูมิต้านทานมี2แบบนะคะ
วัคซีนนะ ครับง่ายๆทีนี้สิ่งที่จะทำให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงเนี่ยมีตั้งแต่เมื่อกี้เราบอกว่าในลำไส้เราเนี่ยเป็นตัวสร้าง T เซลล์ใช่ไหม
ค่ะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นการที่เราทำให้ลำไส้เราแข็งแรงสำคัญมากก็คือกินกล้วยน้ำว้า
อืม
ดีท็อกทุกวัน
ค่ะ
ไปเสริมทำให้ พวกแบคทีเรียที่มีค่ามีประโยชน์ในลำไส้เราแข็งแรง
อืม
คือเขามี คาร์โบไฮเดรตแป้งชนิดเลี้ยงแลคโตบาซิไล
ค่ะ
เหมือนกับอย่างเงี้ยสองอย่างนี้คือน้ำอันนี้ซอยเกิด
อ่า
อันนี้เป็น
นมเปรี้ยวอืม
น้ำนมเปรี้ยวเนี่ยพวกนี้มีแลคโตบาซิไลอยู่เต็มเลยนะ
ค่ะ
พวกนี้พอเข้าไปในลำไส้มันจะกระตุ้นในลำไส้เราทั้งหมดนี่นะ
ค่ะ
มันมีเนื้อเยื่อที่เขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองอยู่กระจัดกระจายไปหมด
อ๋อ
มันมีทำไมต้องมีเพื่อคอยสกัดศัตรูที่เข้าทางปาก
ค่ะคุณหมอ
แบคทีเรียเข้าทางปากอาหารฆ่าเชื้อไม่ได้มันจะเข้าไป
ส่งสัญญาณเลยใช่ไหมคะ
มันก็จะส่งเซลล์มาจากต่อมน้ำเหลืองทั้งร่างกายเนี่ยเอามากินมันซะทีนี้ถ้าเรามีเชื้อแบคทีเรียดีๆไม่ต้องรอเม็ดเลือดขาวไปกินแล้วแบคทีเรียมันกินกันเอง
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นก็จะทำให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงก็คือลำไส้เราต้องแข็งแรง ลำไส้เราจะต้องมีต่อมน้ำเหลืองที่แข็งแรงที่จะสู้กับเชื้อโรค
ค่ะ อืม
ซึ่งดีที่สุดเลยก็คือในลำไส้เรามีเชื้อแลคโตบาซิไลกับเชื้อที่เป็นประโยชน์แบคทีเรียเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
อย่างน้อยมันจะไปอุดรูรั่วตามจุดต่างๆเนี่ย
อืม
ในลำไส้นี่มันเกิดรูรั่วเกิดขึ้นนะเวลากินมันก็ย่อยอาหารบีบบนโดนอะไรตำอะไรแทงนี่มันก็มีรูรั่วเล็กๆพวกเหล่านี้มันจะไปอุดหมดเลยเชื้อมันก็เข้าเชื้อมันจะไม่เชื้อที่ไม่ดีมันจะได้ไม่เข้าสู่กระแสเลือด
อืม ไปซ่อมแซม ค่ะ
ฉะนั้นลำไส้จึงเป็น ด่านประการด่านแรกที่ดีที่สุดที่เราต้องทำให้แข็งแรง
ค่ะ
เหมือนเราสร้างป้อมปราการอยู่ในทางเดิน
อืม
อาหารเรานะฮะ
ค่ะคุณหมอ
ฉะนั้นตรงนี้ก็คือภูมิต้านทานที่ดีๆที่จะช่วยเรา เพื่อไม่ให้เราเนี่ย เรามีโอกาสที่จะถูกเข้าโจมตี
อืม
ครับ
ก็คือเป็นเกราะป้องกันอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะและที่สำคัญถ้าเราปฏิบัติตัวตั้งแต่พฤติกรรมการรับประทานอาหารที่สำคัญควบคู่ไปกับการออกกำลังกายได้ภูมิต้านทานของแต่ละคนก็จะแข็งแรงได้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่นี่เรายังมี
เสริมสร้างกัน
ของหลายอย่างเลยนะที่ทำให้
เนี่ยคุณหมอ
ทีเซลล์แข็งแรง
วันนี้
อันนี้ก็คือของที่จะทำให้เกิดอาการกินเข้าไปแล้วเกิดอาการฝาด
เตรียมมาด้วย อ่า
อันนี้เป็น มะนาวไทยที่มี สารพวกแทนนินสูงมาก
ค่ะ
บีบมากินเข้าไปแล้วร่างกายเราน้ำเลือดจะเป็น ด่าง พอไปด่าง
อืม
เซลล์ที่จะสู้กับโรคจะแข็งแรงมาก
ค่ะ
เลือดเราถ้าเป็นกรดเมื่อไหร่แย่เลยนะ
อืมอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็มะนาวก็มีวิตามินซีที่กำจัดทำให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงนะ
ส้มด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็เทียมหอมพวกเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวช่วยหมดเลยนะ
อืม
ช่วยทำให้พวกทีเซลล์เราแข็งแรงรวมทั้ง ขิงนะฮะ
ขิงด้วยค่ะใบเตย
แล้วก็ ใบเตยพวกเหล่านี้นี่สร้างทีเซลล์เซลล์ ภูมิคุ้มกันชนิดทีเซลล์หมดเลยนะเซลล์ชนิดเซลล์ที่ทำให้ร่างกายเราสู้กับโรคภัยได้เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดผมถึงแนะนำให้กิน
ค่ะ อืม
ขิง
สมุนไพรอืม
น้ำขิงเนี่ย สู้โควิด
ค่ะ
ใบเตยน้ำใบเตยกับ ตะไคร้สู้โควิด
อืม
อันนี้คือสิ่งที่คิดว่าถ้าเราภูมิต้านทานร่างกายเราดีเรากินของดีๆเข้าไปทำให้เลือดเราเป็นด่างกินของขมกินของฝาดรวมทั้งฟ้าทลายโจรพวกนี้นะ
ค่ะ
มะละของขมขมฝาดฝาดดีๆทั้งนั้นอ่ะ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ใช่ก็ได้สู้เราสู้กับโควิดสู้กับเชื้อโรค
นี่
และสู้กับโรคไม่ติดต่อมากมายครับ
ค่ะวันนี้ถือว่าครบถ้วนเคล็ดลับอย่าลืมเอาไปทำที่บ้านนะคะเชื่อได้ว่าสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในร่างกายแน่นอนค่ะ